ทำอะไรอ่ะ
เทพุทราเก็บ
เก็บให้ใครอะครับ
เก็บซ่อนกินของกูอะเตเก็บซ่อนของกู
อื้อหือ
อืมอร่อยมาก
โอ้ยอันนี้พุทราครัวบ้านแม่เหรอแม่
ใช่
อร่อยไหม
อร่อยมาก
แม่ชอบกินสูตรหวานปกติหรือว่าหวานน้อย
ชอบปกติ
ทำไมอ่ะ
มันมันอร่อยแค่
มันเป็นมันเป็นพุทราจีนเชื่อมไร้เม็ดใช่ไหมครับไม่มีเม็ดแล้ว
ใช่ ไม่มีมีนิดหน่อยที่มันตกค้างที่มันแตกนะ
ใช้น้ำตาลอะไรเชื่อมอ่ะ
แต่ปิ๊บ
อ๋อตาลตะโนดปะ
ใช่
อุ้ยถึงว่าน่ากินเลยอ่ะ
อร่อยมาก
แล้วทำไมแม่ต้องมาเทรวมกันใส่กระปุกใหญ่ๆอ่ะ
อ้าวกูก็จะซ่อนไง
ทำไม
เดี๋ยวพวกไอเอ็มพวกไอ้ก๊อฟมาแดกของกูหมด อืม
ตอนแรกเป็นกล่องเล็กๆนี่มันหยิบง่ายเหรอ
ใช่
หยิบไปคนละกล่องสองกล่อง
ใช่กูจะไปซ่อนในห้อง
อ่าอืมแล้วปกติแม่ขายกล่องเท่าไหร่เนี่ย
อืม เนี่ยหนักสามร้อยกรัมเนี่ยร้อยเดียว
เนี่ยเหรอ
ใช่
มีพริกเกลือด้วย
มีพริกเกลือไปพร้อม
ร้อยเดียวเหรอ
ร้อยเดียว
อืม
อืม
แม่นั่งแม่นั่งเทมานานหรือยังเนี่ย
เทมานานแล้วยังไม่เต็มเลยอ่ะ
ทำไมมันถึงไม่เต็มอ่ะ
ก็ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยเทเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ก็ไม่
งำดูฮะ
อะไรแม่แต่เอา slow ที่ทำ slow ช้าๆอ่ะเทเสร็จเป็นไงอ่ะเทโอเคเทเทเทแล้วยังไงต่ออ้ำ
เมื่อไหร่เต็มวะ
ไม่เต็มสักที
ไม่เต็ม
นั่งเทมาสักพักแล้ว
พักมาพักใหญ่แล้วเนี่ย
อ่า
เหี้ยไม่เต็มมากเลย